Attrage คันนี้นะครับเป็นรถผู้บริหารใช้นะครับจากราคาตัวรถที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ลดกันไปสุดๆกันไปเลยครับอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับประกันภัยพรบทุกอย่างนะครับพร้อมรับรถสุดๆกันไปเลยครับสำหรับคันนี้ New Mitsubishi Attrage รุ่น GLX ครับผม สวัสดีครับผมสมชาติที่ปรึกษาการขายบริษัทมิตซูนทีถนนราชพฤกษ์นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเราเจอ Mirage ไปแล้วคลิปนี้เรามาต่อด้วย Attrage กันนะครับ Attrage มีอะไรบ้างสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถผู้บริหารใช้นะครับเหมือนเดิมคือไมล์น้อยนะครับผมก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวรถก่อนนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าเราออกแบบด้วย Advanced Dynamic Shield นะครับซึ่งจะให้ความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับ Attrage คันนี้นะครับรุ่น GLX นะครับหน้าจะคล้ายๆกับรุ่น Mirage GLX เหมือนกันนะครับทรงด้านหน้ากระจังหน้าก็จะขนาดใหญ่ซึ่งมีรูระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดีเหมือนกันนะครับผมส่วนไฟหน้าเหมือนกันครับกับ Mirage ก็คือเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับก็คือจะให้แสงสว่างแสงสีออกแดงๆนะครับซึ่งตัดกับพื้นถนนของสีดำๆถนนบ้านเราจะมองค่อนข้างเห็นชัดเจนเลยครับผมรุ่นนี้พิเศษนะครับ สังเกตนะครับจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับซึ่งอยู่ด้านล่างซึ่งจะแตกต่างกับ Mirage นะครับ อยู่ตรงว่า Mirage ไม่มีนะครับส่วน Attrage จะมีมาให้ส่วน curve ด้านล่างที่เป็น ด้านหน้านะครับตัวนี้จะให้ curve มาออกแบบค่อนข้างสวยงาม ครับผมเรามาดูกันที่เครื่องยนต์นะครับเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องไมเวทเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบแปดแรงม้าให้อัตราความเร่งอยู่ที่สองร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับที่ สองพัน รอบนะครับประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมซึ่งจะเป็นอัตราค่อนข้างคุ้มกับรถยนต์รุ่น Eco Car นะครับผมและต่อไปเรามาดูด้านข้างของตัวรถนะครับซึ่งตามผมมานะครับล้อเป็นล้อกระทะเหมือนเหมือนกันกับ Mirage ครับอยู่ที่ขอบสิบสี่นะครับยางติดมาจากโรงงานยี่ห้อ Bridgestone นะครับ แล้วก็ฝาครอบนะครับเรามีมาให้ส่วนด้านข้างตัวรถครับจะเห็นลายสติกเกอร์ตัวนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าชอบเราแถมสติกเกอร์ไปให้ด้วยนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบสติกเกอร์ตัวนี้เราเอาออกให้ได้ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับไฟท้ายตัวนี้นะครับไฟเบรกนะครับเบรกตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะครับส่วนไฟเลี้ยวกับไฟถอยหลังยังเป็นไฟแบบธรรมดาจะให้ความแสงสว่างได้ดีพอสมควรนะครับครับด้านในของตัวรถนะครับจะเป็นพวงมาลัย power นะครับซึ่งควบคุมวิทยุเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับเป็นแบบระบบ manual นะครับจอตัวนี้เป็นแบบเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เป็นแบบ Android แล้วก็ CarPlay นะครับแต่ไม่มี จี พี เอส นะครับครับเกียร์นะครับเป็นแบบเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับซึ่งโหมดของเกียร์ก็จะมี R มี P มี N มี D Sport แล้วก็ D แล้วก็ L นะครับ ดี เอส หรือ D Sport เราใช้เวลาไหนครับเวลาเราต้องการเครื่องยนต์อัตราเครื่องยนต์ที่มีแรงอัดสูงนะครับเราผลักไปที่โหมด D Sport นะครับตัวนี้จะทำให้เครื่องยนต์เรามีพละกำลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นเวลาเราแซงหรือต้องการอัตราแรงของเครื่องยนต์มานะครับเราใช้โหมดนี้ส่วนโหมด L นะครับ เราขึ้นลงเนินนะครับใช้ตัวนี้มันจะทดเกียร์อยู่ที่เกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับเพิ่มพละกำลังเครื่องยนต์ไม่ให้มันทดไปเกียร์สาม เพื่อจะให้เครื่องยนต์มีพละกำลังที่ขึ้นเนินลงเนินได้ดีนะครับผมครับไมล์คันนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพัน กับอีก สิบหก กิโล สองพัน นิดๆนะครับผมมาดูในส่วนของเบาะเบาะเป็นเบาะเบาะผ้าแบบ two-tone เหมือนกันนะครับผมเหมือนมิราจครับผมซึ่งจะให้กระชับเวลาเรานั่งนะครับ มีเพิ่มขึ้นมาก็คือที่พักแขนนะครับฝั่งคนขับนะครับผมซึ่งจะให้ความสะดวกสบายนะครับเวลาเราขับนะครับไม่เมื่อยมือนะครับสามารถพักแขนได้ นะครับเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารอีกทีนะครับครับแอททราจจะแตกต่างที่มิราจที่ว่าเบาะผู้โดยสารนะครับจะให้ความกว้างกว่ามิราจค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ ผมจะลองเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ ค่อนข้างนั่ง แบบพิงแบบสบายนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือที่พัก แขนนะครับแล้วก็พร้อมกับ ที่วางแก้วอีกสองตำแหน่งนะครับ จะอยู่ตรงนี้ จะค่อนข้างให้ความสะดวกสบายที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับครับผมเดี๋ยวผมพามาดูช่วงท้ายรถนะครับว่า บรรจุขนาดกี่ลิตรแล้วก็ความกว้างใหญ่ของแอททราจของเรา ใหญ่ขนาดไหนนะครับซึ่งจะค่อนข้างให้ความกว้างที่สมบูรณ์ ครับผมสำหรับไฟเบรกดวงที่สามนะครับสังเกตมันจะไม่เห็นอยู่ด้านนอกนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เวลาเบรกเราจะเห็นชัดเจนอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูแคมเปญราคาสำหรับคันนี้นะครับว่าอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าราคาคันนี้เท่าไหร่ ราคาคันนี้นะครับ จากราคาตัวรถที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ลดกันไปสุดๆกันไปเลยครับอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แถมอะไรบ้างครับ ประกันภัยพรบทุกอย่างนะครับ พร้อมรับรถสุดๆกันไปเลยครับสำหรับคันนี้ New Mitsubishi Attrage รุ่น GLX ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตขอตัวไปก่อนจนกว่าจะเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.